I fall asleep at night and I wonder if you're
วันนี้มาแก้ทรงจมูกค่ะ ที่ Patrawut Clinic
อยากแก้เพราะอะไรเอ่ย
อยากให้มันพุ่งน้อยลงหน่อย ให้มันดูเป็นธรรมชาติมากขึ้น
อาจจะลดตรงปลายนิดนึง ให้พุ่งน้อยลง
ค่ะ ค่ะ
นะให้ปลอดภัย
ค่ะ
ไม่เสี่ยงทะลุก็อยู่ได้นานๆหน่อย เดี๋ยวอาจจะใช้เป็นซิลิโคนทรงตั๊กแตนแมนทิส
แต่ถ้าครั้งที่สองเนี่ยหมอมันจะอยู่ได้นานแค่ไหนระยะเวลา
ระยะเวลาเนี่ยขึ้นอยู่กับหลายปัจจัย 1.
ค่ะ
พุ่งมากพุ่งน้อย ถ้าพุ่งมากผิวอาจจะบาง
ค่ะ ค่ะ
อาจจะอยู่ได้ไม่นาน อันที่2ก็คือเนื้อคนไข้ไม่เท่ากัน บางคนเนื้อหนาก็อยู่ได้นานกว่าคนเนื้อน้อย
อือฮึ ค่ะ
นะอันที่3ก็คือการดูแลเนาะ ถ้าไม่ไปกระทบกระแทกมันไม่มีความเสี่ยงที่จะให้มันแบบผิวบาง ไม่สูบบุหรี่อะไรเงี้ย ดูแลตัวเองดีๆ มันก็อยู่ได้นานกว่า
ค่ะ
ประมาณนั้น
แล้วอย่างเคสของจอยอย่างเงี้ยค่ะหมอ คือถือว่าบางกว่าปกติไหม
ผิวด้านบนจะบางลงทุกๆคนอยู่แล้วในแต่ละปีที่ผ่านไป
อือฮึ
ไม่มีตัวเลขตายตัวก็ดูเป็นรายๆไป อาจจะนัดมาดูเป็นระยะ หรือถ้าคนไข้สังเกตว่า เอ๊ะ มันบาง เริ่มเห็นแท่งใสๆ
ค่ะ
มีเจ็บๆ ปลายแดงๆ อะไรเงี้ย ก็ต้องมาก่อน
ค่ะ แล้วอย่างเป็นภูมิแพ้อย่างเงี้ย เราจะ control มันยังไงไม่ให้มันจามไม่ให้เราเกาไม่ให้เราแบบ
คือถ้าเป็นภูมิแพ้เนี่ย ก็ต้องอาจจะต้องใช้ยาช่วยในช่วงหลังผ่าตัด ไม่ให้จามเยอะในช่วงนั้น
ค่ะ
ไม่งั้นมันจะมีความเสี่ยงให้เราจามบ่อยๆ ก็อาจจะทำให้แผลปริ ใช่ไหม บวมเยอะ น้ำมูกไหลอาจจะติดเชื้อได้อะไรเงี้ย
ค่ะ
ยาฆ่าเชื้อหรือยาแก้อักเสบที่หมอให้เนี่ย ป้องกันการติดเชื้อก็ต้องกินด้วย
โอเค จากที่คิดไว้ประมาณชั่วโมงกว่า เสร็จเร็วกว่าเวลาตั้งเยอะ แล้วก็โอเคค่ะก็ happy มันไม่โด่งอย่างที่เหมือนตอนแรกที่มาก็คือมันจะโด่งมากไปมันจะพุ่ง แต่ตอนนี้คือมัน soft ลง แล้วก็ดูเป็นธรรมชาติมากขึ้นก็พอใจค่ะ เพื่อนๆอยากจะปรับรูปหน้าหรือว่าทำจมูกนะคะ แนะนำเลยค่ะมาที่ Patrawut Clinic ทุกอย่างคือดีค่ะ สวยประหยัดปลอดภัยและได้ผลและคุณหมอน่ารักใจเย็นราคาน่ารักค่ะ